ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ศิลปะที่ทรงสืบทอด รักษาด้วยความเพียรของช่างจากสถาบันสิริกิติ์ ร่วมกันทุ่มเทแรงกาย แรงใจ รังสรรค์ผลงานอย่างประณีตบรรจง คงไว้ซึ่งความอ่อนช้อยงดงามแบบโบราณ ใช้ระยะเวลานับปีจนเป็นผลงานชิ้นเอก จัดสร้างขึ้นในวาระสำคัญของแผ่นดิน มรดกหัตถศิลป์อันล้ำค่า บ่งบอกเอกลักษณ์ของความเป็น thai ณ พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน ตำบลเกาะเกิด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แหล่งเรียนรู้ใกล้กรุงเทพมหานคร ใช้เวลาเดินทางเพียง สี่สิบห้า นาทีเมื่อเข้าสู่อาคารพิพิธภัณฑ์ จะพบกับระบบนำชมอันทันสมัย เพื่อต้อนรับผู้ชมทั้งชาวไทยและต่างประเทศ รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้ชมทุกวัย เช่นเครื่องฟังคำบรรยายที่มีการแปลถึง สิบ ภาษาจอดิจิตอลระบบสัมผัส แสดงภาพส่วนขยายที่คมชัด และให้รายละเอียดของผลงานชิ้นเอก นอกจากนี้ยังมีร้านขายของที่ระลึก ซึ่งได้คัดสรรผลิตภัณฑ์จากฝีมือสมาชิกศิลปาชีพ รวมถึงร้านกาแฟและร้านขนมไทยโบราณ ที่หารับประทานได้ยากมารวมไว้ในที่เดียวณพื้นที่แห่งการศึกษาเรียนรู้ พร้อมปรากฏสู่สายตาทุกท่านศิลป์แผ่นดิน ศาสตร์และศิลปะคู่แผ่นดิน